เอาละครับโอ้โหนี่เป็นยังไงฮะลงหน้าหน้าทองกินเออกินขนมจีนแล้วเป็นไงบ้างฮะ
ดีดีครับอร่อยอร่อย
อร่อยไหม
กินไปเยอะนะกิน สังเกตว่าตอนรายการมาอาจจะหน้าท้องเรียบๆ
นี่ดูดูสโลแกนของร้านนี้เมื่อใดที่ความเชื่อเดินทางอย่างอิสระเราจะพบรสชาติของชีวิตบนเส้นทางที่ไม่มีวันสิ้นสุดนั่นไงอันนี้เป็นสโลแกน
ใช่เป็นเป็นที่มาที่ไปของเครื่องเส้นค่ะ
คิดอย่างอิสระในความเชื่อที่ไม่มีที่สิ้นสุด จึงเป็นที่มาของขนมจีนเส้นดำๆที่ทำด้วยดีปลาหมึก ซึ่งก็ค้นแคะแงะแกะเกากันมาจากเจ้าของร้าน นักคิด นักออกแบบกราฟิก นักออกแบบอาหาร และนักจัดงานอีเวนท์ที่มารวมตัวกันเพื่องานนี้โดยเฉพาะอุ้ยมันช่างเหมือนยอดห้ามนุษย์ไฟฟ้าซะเหลือเกินทำให้ขนมจีนเส้นดำนั้นไม่ได้ดำธรรมดาอีกต่อไปฮิว
เอาอย่างนี้เลยกันว่าสูตรสูตรห่วงไหมฮะ
สูตรไม่หวงเพราะมันมีเท่านี้แหละธรรมชาติให้มา
ก็คือมันก็ไม่แตกต่างเลยคือนี่คือเออขนมแป้งอะไรฮะ
แป้งขนมจีนแป้งสด
แป้งสดนี่ไงนี่เป็นอย่างนี้ลงแป้งสดที่เขาทำขนมจีนเคยเห็นป่ะ
แป้งข้าวปุ้น
บ้า
แป้งขนมจีน
แป้งขนมจีน
เนี่ยแหละนะฮะ
ใช่
แล้วก็คือนี่อะไรฮะ
ค่ะอันนี้ก็คือน้ำดำ
ดีปลาหมึก
ปลาหมึก squid ink squid ink
ink อ่า
ค่ะ
เรามาดูขั้นตอนในการทำดีกว่าน้องฤทธิ์ฮะ
ครับ
แล้วมันก็ไม่จะมีขั้นตอนอะไรเลย
มี
นี่ก็คือ
ไม่ใช่ง่ายๆนะคะเห็นสองชามนี้เดี๋ยวให้คุณตูน
อธิบาย
คุณตูนมาอธิบายหน่อย
ครับสวัสดีครับ ขั้นตอนไหนยากที่สุดครับการทำเส้นขนมจีนดำฮะ
ก็แป้งอะค่ะก็คือต้องต้องทำต้องทำแป้งให้นุ่มแล้วก็แป้งสดทุกวัน
อ๋อหมายถึงว่าเขาเออจริงๆขนมจีนอ่ะน้องฤทธิ์ลองทำลูกอ่ะหนูลองลองคนเลยลูก
ให้น้องลองคนก็ได้ค่ะ
ลองคนคือเอาจริงๆจริงๆนะขนมจีนหรือข้าวปุ้นของหนูเนี่ยนะเวลามันจะเอออร่อยไม่อร่อยมันอยู่ที่ว่าเส้นนุ่มหรือเปล่าเส้นเหนียวหรือเปล่านึกออกไหมฮะบางทีโอ้โหกินไปแล้วมันแข็งบางทีกินไปไม่อร่อยเนี่ยมันก็จะไม่อร่อยจริงๆนะเพราะฉะนั้นขนมจีนเนี่ยมันอยู่ที่ที่ที่เส้นเหมือนกัน
ข้างๆ
นะครับ
สด
นี่นี่เราเหมือนกำลังย้อมสีใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่
มันเป็นดำๆจริงๆเนาะกำลังดำขึ้นมาแล้ว
อืมกำลังดำคนแรงๆลูก
ครับ
อืม
ดูเหมือนจะไม่ยากครับที่จะมาเป็นเส้นดำๆแบบนี้แต่กว่าจะได้เส้นแต่ละเส้นให้มันเหนียวนุ่มหนึบหนับและดำได้แบบนี้ครับต้องใช้เวลาในการผสมดีปลาหมึกกับแป้งขนมจีนครับด้วยการคนให้เข้ากันอย่างสม่ำเสมอตีให้ได้จังหวะอุ้ยคลึงให้พอดีแล้วก็จะได้สีดำได้ใจแบบนี้ละจ้า
สมมติว่าสมมติลูกลิศเสร็จแล้วเสร็จแล้วหนูเก่งมากหนูคนมาได้เป็นอย่างนี้ลูกนี่คือวงการทีวีเราลูกนะ
จริง
จริงอ่ะ
โอ้โห
เก่งมากก้าวขึ้นไหมลูก
ขึ้นแล้วครับเนี่ย
เทปออกวันที่เท่าไหร่นะวางแผนวันที่เท่าไหร่นะ
ลิศไม่ต้องไปฟิตเนสแล้วครับมาคนอันนี้แทน
เทปหนูวางแผนวันที่เท่าไหร่นะลูก
ที่สิบเอ็ดพฤศจิกาเอ้ยไม่ลาครับ ผิดวันด้วย
ผิดไปเป็นเดือน
วันนี้แหละวันนี้ เราดูรายการเสร็จจะไปซื้อเทปหนูป่ะ
ซื้อได้
ซื้อได้ไหม
แต่คนไปร้องเพลงไปสนุกนะครับชอบกระจีบเลยชอบกระจีบเลยเซ่
อาซิ อ่า อ่า
อ่ะต่อดีกว่าครับต่อดีกว่าการทำอ่ะอันนี้อันนี้คือใช้น้ำต้มสุกธรรมดาใช่
คน น้ำร้อนแล้วก็ต้องวน
น้ำร้อนธรรมดาทำให้สุก
ต้องวน
ครับเออการที่แบบว่าอ๋อโดยปกติไซส์กดแรงๆลูก
อ่ะกดเลยครับ กดแรงๆ
นี่ไงมันไหลลงมาแล้วเออ
อย่าให้ขาดนะลิอย่าให้ขาดอย่าให้ขาดอย่าให้ขาดไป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 เร็ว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 
มันเหนื่อยตรงคนเชียร์นี่แหละ
เอาเร็วเร็วเร็ว
เออ พอแล้วครับโอ้ย
เส้นมันเล็ก
เอาอย่างนี้ลิลองจับเส้นไหมลูก
จับเส้นเหรอครับ
ครับ
ได้
จับเลยเนี่ย
เออชีพจรของคุณ มีปัญหาตรงเส้นเลือดตีบตันตรงประมาณข้อมือนะครับ
อ๋อลืมไปมันจบหมอมาเรียนหมอมาเรียนห้มอมาเรียนหมอ
โอ เข้าหมออีกแล้ว
มาเรียนหมอแต่กลัวเลือดไหม
เอ อ กลัว
อ้าว
กลัวผ่าตัดไหม
กลัว
กลัว
กลัวผีไหม
ทุกอย่าง
กลัว
แล้วไปมาเรียนหมอได้ไง
ทุกสิ่ง
เรียนเป็นหมออะไรก็ได้
อีกหน่อยก็เป็นแค่หมอตรวจไข้อะพอแล้ว
ดูแล้วเนี่ยหมอฤทธิ์ของเราถ้าท่านจะจับเส้นเก่งใช่ย่อยครับอ้าวมาดูกันสิครับว่าคุณหมอฤทธิ์กับคุณมดดำของเราจะจับเส้นได้สวยสดงดงามขนาดไหนอ้าวช่วยกันจับช่วยกันจัดให้มันดูดีแบบเส้นดำหน่อย
พอก่อนเอาละอันนี้คือการต้องต้องมาจัดให้สวยงามจริงๆครับ
อ่า
ใช่โอ้
ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับนอกจากขนมจีนธรรมดาธรรมดาจริงๆครับร้านไหนก็มีท่านผู้ชมออกไปหน้าปากซอยก็มีขนมจีนมีร้านขนมจีนมากมายเลยครับในบ้านเราแต่ขนมจีนที่ใช้ไอเดียขนาดนี้นะครับต้องขอบอกว่า ครั้งแรกที่เรามา
ที่เราเคยเจอ
น้องฤทธิ์ครับวันนี้มารายการพี่มดดำหนึ่งสมองสองมือเคยไปรายการอื่นบ้างแล้วล่ะแต่หนึ่งสมองสองมือเนี่ยฤทธิ์รู้สึกว่าได้อะไรกลับไปบ้างครับ
ครับ ได้ได้วันนี้ได้ความรู้เยอะมากคือแบบว่าทั้งเรื่องของแนว
อืม
หลักการเทคนิคต่างๆในการทำเรื่องวิทยาศาสตร์แล้วก็เรื่องของความคิดครีเอทีฟอะไรเงี้ยมาหลายอย่างเลย
ถ้าสมมติคุณเอาความคิดที่แบบว่าเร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 าใช้ในชีวิตประจำวันมา mix กับสิ่งที่เราชอบคือการทานอาหารมันก็จะได้อะไรที่เรามีไอเดียวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญก่อนไหมครับ
ใช่
อืม
ขอบคุณทั้งสามท่านมากเลย
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณมดดำและน้องฤทธิ์ดู
ขอบคุณครับ
อ่ะขอบคุณฤทธิ์ด้วยสนุกวันหลังมากันอีก
ขอบคุณครับแต่ว่าวันนี้มีไหนๆก็มาแนวเครื่องเส้นเครื่องรางของขลังแล้วนี่มีนี่ครับ
นะครับอ่ะก่อนไป
นี
อะไรไหน
่ เป็นหม้อกายสิทธิ์เสกของได้ใช่ไหมใช่ไหมว่าเสกของได้
อะไรเอาหม้อแหละ เสก เสกอะไรนี่เหรอฮะเด็กที่สอบภาษาอังกฤษอันดับหนึ่งของประเทศไทยทำยังไงอะเต็มที่อะ
ลายมนต์
เอาเลย
เย้แล้วมันจะมี
เพลงเพลงเพลงร้องไงนะเพลงชอบ
ชอบกระจิบเลยชอบกระจิบเลยเซ่นี่ออกมาแล้ว
เรียนหมอมา
นี่นะฮะ
จริง
คุณฮะเอเจนซี่อีเวนต์นี่คือเด็กที่สอบได้อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะฮะ
นี่
อะไร
ออกมาแล้วครับเสื้อรายการของเรานี่เอง
อ๋อเสื้อรายการหนึ่งสมองสองมือนะครับและแน่นอนครับว่าเรามีเสื้อหนึ่งสมองสองมือย่างเข้าสู่ปีที่สามเนี่ยมาแจกกันเพียงตอบคำถามเลยครับว่าขนมจีนเส้นดำแบบนี้ทำมาจากอะไรโทรมาตอบคำถามที่เบอร์
ครับ
ศูนย์ สอง สาม เจ็ด หก ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง ครับสิบท่านแรกที่ตอบถูกได้เสื้อหนึ่งสมองสองมือ Limited Edition กันไปเลยนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับท่านผู้ชมครับลองมองสิ่งรอบตัวดูแล้วก็มาใช้ความคิดของเราใช้ไอเดียของเราใส่เข้าไปไม่แน่ครับสิ่งที่อยู่ใกล้ๆตัวหรือสิ่งรอบตัวของคุณ นั้นอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรวยก็ได้ครับวันนี้หมดเวลากับหนึ่งสมองสองมือแล้วครับกลับมาพบกันใหม่ทุกวันพฤหัสบดีสี่โมงครึ่งอย่างนี้ทางช่องเจ็ดสีวันนี้พวกเราลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ